คุณแม่ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
อืม
คุณพระคุณเจ้ารักษาค่ะ
ครับ อัน
อืม
คุณแม่
หลวงปู่เพิ่นให้
ครับหลวงปู่เพิ่นเขามาบอกแล้วบ่ครับเรียบร้อยแล้วบ่อืม
จ้าเพิ่นบอกเราเมื่อวานนี้เขามานั่ง
อืม อืม เออเพิ่นมานั่งติ
จ้า
อืม
โยมมาขอเพิ่นให้
อืม
760ตัวเดียว
760 ติโอ
จ้า
้
อืม
760
อืม
อืม
มันสิขึ้นบ่พอไหวเลขเพิ่นมันเคยขึ้นเด้
จักแล้วล่ะผม ครับ
บ่ขึ้นก็ลงเด้เลขเพิ่นน่ะ
อืมเออ เนาะ
อืม
760
อืม
อืม
ให้เลยตัวเลขเลยบ่ฝัน
บ่ฝันเลยให้เป็นตัวเลยแม่นบ่อืม
ให้ตัวเลขเลย
ครับ อืม
จังว่าเอ้าเพิ่นแค่ให้เลขเป็นตัวเลขว่างวดนี้
จุดธูปเอาบ่คุณแม่รึจั่งใด
บ่ ก็นั่งคือยังค่ะเพิ่นนั่งจังซั่นล่ะ
ขึ้น เลขขึ้นเลยติ
เพิ่นก็บอกคือจังมือเฮานั่งหั่น้ล่ะ
โอ ครับๆๆโอ้ๆครับๆอืมๆๆ
เออเฮานั่ งขอเพิ่นเอาอืม
ครับๆๆบอกเป็นตัวเลยแม่นบ่
อืม
โอ้ อืม อืม
บ่บอกปริศนางวดนี้
บ่ปิดปริศนาเลยงวดนี้แม่นบ่อืม
จ้ะ บอกเป็นโต
อืม มันสิออกอายุผมพอดีติหึ
จังว่า67บ่
ของผม60พอดี
60ติ
ครับ
อืม
อืม 60พอดี
โอ้ เกิด
เกิด04ครับ
โอ้04
ครับ
ปีหน้าก็ไอ้05ก็60เนาะ
ครับ
อื
อืม
ม
ของผม 60พอดีครบ
60 อืม
ครบวันที่10 15นี่ครับ
อืม
พอดีเลยเลขออกพอดีเลย60เป๊ะพอดีเลย
อืมอืม
60กับมื้อหนึ่ง
อืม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 
<chuckles> ครับ60 กับมื้อหนึ่งพอดีเลย
อืม60ก็มื้อนึงเนาะ
ครับ อืมครับแต่ผมไป
หวยมันสิบ่ออกบ่ไปจุดธูปมัน
จักแหล้วผมก็บ่รู้คือกันเดะ
ไปจุดธูป
เพราะว่า 0440นี่ปีเกิดมันออกดู๋ๆเดะ
อืม
ครับ
อืม
แต่ว่า60นี่มันสิฮอดสิออกโป๊ะพอดีบ่ซั้นเดะ
จังหวานเห็นนะมันสิเป็น
เออ ผมไปจุดธูปไว้หั้นได้อั่น
บ่
29
โอ้ได้29 ตัวเดียว
ครับ ตัวมันได้สามตัวครับตัวกลางมันบ่ชัดครับ
ตัวกลางบ่ชัดติ
ครับตัวกลางบ่ชัดแต่ว่ามันเป็นลักษณะเป็นเลข4นั่นล่ะ
อืม
มันเลยมันบ่ชัดผมก็เลยว่าโอ้เอาอยู่บ่ซั้นดอกมันบ่ชัดซั้นดอก
อืม
แต่คือเพิ่นเคยบังซี้เดะมันออก
เนาะบังตัวหนึงนี่แหละมันออก
ครับ บังเฮ็ดให้เราเฮ็ดให้เราอั่นเขวซื่อนะ
อืม
ครับแต่ว่าลักษณะเป็นเลข4
โอ้
249รึสิเป็น259
จังหวะนี่
239จั่งซั้นน่ะคันลงก็ลงตัวหนึ่ง
เออคันลงก็ลง 239
อืม ครับ 39 49 59นี่ล่ะอืม
อืม อืม
ครับ
แม่นแม่น
มันเป็นตัวนี้บ่ว่าซั้นดอกผมก็ว่า
แต่ว่า
อืม
ฉันฝันหลวงพ่อวิไลมาบอกนะโตฉันฝัน
เออ ครับ
ฉันฝัน79เดี๋ยวเนี่ย้
ๆโอ
779เพิ่นให้
779
เจ้าฝันเด้
อา ฝันติครับโอ้คุณแม่ฝัน 779 ครับเลขหลวงปู่ให้มานั่งเอามื้อนั้น
เอออันนี้เลขหลวงปู่เนี่ย 760จ้าเมื่อวานนี่
ได้ ครับวานนี้ได้
760
760
อืม
มันก็เป็น79คือกัน
เนาะ
ครับ
แม่นอีหลีเนาะ
6 กับ9มันตัวเดียวกันครับ
จังว่าฉันวางสั่นล่ะ
เออเออ
หลวงพ่อวิไลมาบอก
อืม
อาตมาได้เลขตัวนี้เด้องวดนี้ว่าสั่นว่า
โอ้ครับ
779ว่าสั่น้
โอ
ลองเบิ่งว่าสั่นเราว่า
อืม เออๆๆๆ
อ้าว
แต่คันฝันจั่งซั้นเคยขึ้นเคยลงบ่อั่นคุณแม่
มันแม่นบ่ บ่มีแต่กลับค่ะ
มีแต่กลับติ
แต่เก่าค่ะ
เออ
มีแต่กลับ
บ่มีขึ้นมีลงมีแต่กลับอย่างเดียว
จ้า
779 977
มีแต่กลับ
อืม
เลขเราน่ะมีแต่กลับ
อืม
เขาก็ซื้อ77ก็79 97เท่านั้น
ครับ
คันบ่แม่น69 96อ่ะเนาะ
เออ <laughs> เนาะ
อย่างนี้นั่นน่ะ ของปูนี่ก็แม่นเด้เนี่ย 6 6 6 7 7 6เนี่ยเนาะ
ครับๆ ครับๆแม่นครับแม่นครับอืมอืม7 เป็น79
เนี่ย
97ได้คือกัน
นั่นเนาะ
ครับๆอืม
ฉันก็วางสั่นละเดียวเนี่ยมันน่ะอันนี้หังเอาศูนย์มาบังเนาะ
ครับเอาศูนย์มาบังครับ
จ้า
แต่ว่าเลขธูปผมจบจุดแล้ว
แต่ว่าไอ้
เลขอาจสิเป็นเลขล่างก็ได้ของผมน่ะจุดธูปไปหั้นน่ะ2ตัวน่ะ
โอ้ยล่างก็ได้ไม่ได้เด้อ
ครับ 26 2 2992 2662อาจสิเป็นล่างก็ได้ครับ
2662ก็เป็นไปได้เด้อ
ครับ ครับเป็นได้ครับ เพราะว่า
อันเดียวนี่มาพอไหวมันเป็นจังซี่เนาะ
อืมครับ
เลขมันมีหลายหม่องเนาะวันนี้เนาะมีแต่28หลายตั้ง4ที
ครับ เลขที่ผมไปเอาหั้น28หั้น มีอยู่ มีอยู่หลายอยู่ครับ
ที่เขาโทรมาหาฉันนั่นนะ
ครับ แล้วก็หม้องไปเอาแต่ละหม้องหั้นบางทีก็ มี อ่า มีอัน
7 5ปัดนี้ แฟนนั่นฉันผู้ตายน่ะ
ครับๆๆ
ขัดว่าให้น้องชาย
อืม
ว่าเอา มึงน่ะไอ้มึงก็เฒ่าแล้วอ่ะสั้น
เออ
มึงก็76 ปีแล้วอ่ะสั้น
เออ
ว่า
ครับ
ที่อันน้องชายเพิ่นน่ะได้67 ปี
ครับอืม
อันมึงได้76 ปีแล้วมึงก็ยังเอาเมียอันผู้สาวอยู่เนาะว่าซั่น
เออ
ว่าให้น้อง
ครับ อืม
ผู้สาวไอ้ผู้เป็นเมียเพิ่นนั่นยังเป็นสาวอยู่
อืม
แล้วนุ่งส่งขาสั้น
ครับ
เอ้า เอาคือจังนั้น เอาเมียเด็กน้อยว่าซั่น
เออๆๆ
ฉันว่า
ครับ
ลาบอกกันบ่ฟังว่าซั่น
เออ
ว่า
เออ
พอดีลูกชายก็เลยโทรมา
โอ้ได้ตื่นซ้ำบ่บัดนี้
เพิ่นโทรมา
ครับ
ยามมื้อเช้าพี่ดอกเพ็นๆพี่ดอกเพิ่นโทรมาว่าจั่งซี้แม่ซั่น
ครับ ครับ อ๋อครับ
เอาปลูกบ้านใหม่เด้อว่าซั่นเพิ่นหนีจากที่แม่แล้วว่าซั่น
เออ อ๋อ
เป็นหยังล่ะลูกผิดกันก็ไอ้แหล่ล่ะผิดกันก็หลาน
ครับ <chuckles> อืม
กินข้าวกินเหล้าแล้วมักมาละวาดเขาต่างคนต่างคือกันน่ะนะค่ะ
ครับครับครับ ครับอันนี้พอไว้ก็คุยกับคุณแม่เรียบร้อยเนาะครับเนาะบัดนี้ถึงเป็นตัวแนวทางตามคุณแม่ให้นะครับเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้มีโชคมีลาภกันทุกคนทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับ